สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาโอลันลาลันลา โอลันลาโอลันลาลันลา สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียนหนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ยหนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ยสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูว่าจะมาฝึกให้เด็กๆ ฝึกคีบน้ำแข็งใส่แก้วน้ำกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีที่คีบ มีน้ำแข็ง มีแก้วน้ำ เด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาฝึกกิจกรรมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ทำช้าๆนะคะเด็กๆ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆ เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ที่ครูวาดฝึกให้เด็กๆทำ และอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมฝึกกล้ามเนื้อมือเยอะๆกันด้วยนะคะ อย่างเช่น ฝึกทานข้าวเอง ฝึกใส่เสื้อผ้า ฝึกใส่กางเกง ฝึกใส่ถุงเท้า กันด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปและถ่ายรูป ส่งมาให้ครูวาดดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูวาดสวัสดีค่ะ